ได้อยู่
เป็นยาอะไรครับแม่
เป็นยาฆ่าเชื้อเม็ดสีชมพูค่ะเอาตัวอย่างมาอยู่
เหรอ อ๋ออยู่ยังอยู่ในจมูกใช่ไหม
ในนี้ค่ะ ขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ ไปลูกไปขึ้นไป
ไป
กับแม่นะ
นี่ครับเตียงประวัติโควิดมาไหมฮะ
เดี๋ยวพ่อไปก่อนพ่อตามไปพ่อตามไป
ไม่
พ่อตามไปนะ
เป็นไรลุง ไปหาหมอลุงไปหาหมอแป๊บเดียว
พ่อตามไปนะลูกนะ
อย่าร้องอย่าร้องลูกเดี๋ยวมันก็ออก
ออกแล้วใช่ไหม
ผมมันมีมุ้งกลางมันเป็นห้องอะแต่ว่า แล้วผมเอายาไว้หลังมุ้งอะ แล้วเด็กน้อย น่าจะไปเล่นแล้วหยิบยาอยู่หลังมุ้งอะ
อ๋อ อ๋อ
เออน่าจะไปเล่นแล้วก็ด้วยความซนของเด็กอะเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเป็นอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ผม
ยัดเข้าไปกี่เม็ดครับ
เม็ดเดียวค่ะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวอ๋อเป็นยาอะไรครับ
เป็นยา ผู้ใหญ่
ยาเป็นยาฆ่าเชื้อท้องเสียของผู้ใหญ่อะ
อ๋อ
ผมก็กลัวไงเพราะว่ามันเป็นยาผู้ใหญ่ยาเด็กโตเนาะ
ครับ
ก็เลยแบบก็กลัวเนาะ กลัวกลัวมันเป็นอะไรกับเด็กเพราะตอนแรกอ่ะไม่ใช่อย่างนี้ไงเพราะตอนแรกเด็กหายใจไม่ออก
ครับ
มันเป็นแบบว่า
อ๋อ
เออ
เม็ดยาใหญ่มันอยู่ข้างในอะค่ะพอส่องไฟฉายส่องดู
เออ เม็ดใหญ่
อ๋อ
เออ
มันอยู่
ครับ
พอสองมันเห็นเต็มโพรงจมูกเด็กก็
ข้างใน
อ๋อครับ
คือแบบ
แต่มันไม่
เราก็ตกใจเพราะว่าเด็กเด็กมันหายใจไม่ออกพยายามสั่น
ครับ
เด็กสั่น
ครับ
แต่ว่าเด็กเรื่องยาไว้ใจไม่ได้
อยาก
โทษเด็กไม่ได้หรอกโทษเด็กไม่ได้
ครับอยากจะฝากเตือนอะไรไหมครับกับพ่อแม่
ก็ฝากเตือนเรื่อง การกินยาการเก็บเรื่อง อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ มัน ที่เด็กอ่ะ เรามองข้ามไปอ่ะเด็กเด็กตรงนั้นเด็กมันแบบ จะยังไงจะมองข้ามอ่ะ เราไม่อยากจะมองข้ามเลย
ต้องเก็บยาไว้ให้ดีๆอะ
เออ
อืมครับ
อะไรที่แบบว่ามันไม่สำคัญกับเราอ่ะแต่เด็กเด็กจะสนใจตรงนั้นน่ะแหละเออตรงนั้นแหละมันน่าอันตราย
ครับ
มันจะพลาดมาอันนี้ถือว่าโชคดีไง
ครับ
ที่เราไปเห็นทัน
อ๋อครับ
ถ้าไม่เห็นทันก็ เราเสียใจอยู่แล้วมันเสียใจแน่
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
ๆอืม มันก็รออยู่นั่นแหละ เออ